มาอยู่กับช่อง World History สองหนุ่มอิตาเลียนใช้รถลอยน้ำข้ามมหาสมุทรเป็นระยะทางกว่า ห้าพัน กิโลเมตร เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินตำนานการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ในท้องทะเลมาบ้างไม่มากก็น้อย แต่เชื่อเหลือเกินว่า คงมีไม่กี่คนที่กล้าบ้าบิ่นที่จะทำอะไรแปลกๆเหมือนกับเรื่องราวที่เราจะนำเสนอดังต่อไปนี้ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มาโก อาโมเรติและเพื่อนของเขา มาโคลิโนเดลแคนเดียสองหนุ่มชาวอิตาเลียนตัดสินใจที่จะออกเดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก ฟังดูอาจไม่น่าประหลาดเท่าไหร่สำหรับเทคโนโลยีเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว แต่สิ่งทำให้ทั่วโลกต้องทึ่งก็คือ พวกเขาทั้งคู่จะใช้ รถยนต์ลอยน้ำ เป็นพาหนะสำหรับภารกิจในครั้งนี้ ไอเดียแรกเริ่มมาจากการที่จิออจิโอคุณพ่อของมาโก ถูกตรวจพบว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย เขาจึงเกิดไอเดียที่จะทำภารกิจที่เหลือเชื่อนี้ขึ้นมา แต่ปรากฏว่าอาการของคุณพ่อทรุดหนักจนไม่อาจเดินทางไปได้ ดังนั้นผู้ที่จะรับสืบทอดภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้จึงตกเป็นของลูกชายทั้งสามคนของเขา และมาโคลิโนเพื่อเติมเต็มความฝันของคุณพ่อให้สำเร็จวันที่ สี่ พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชายสี่คน ออกเดินทางจากหมู่เกาะคานารี ทางฝั่งทวีปยุโรปเพื่อไปยังอเมริกา โดยพวกเขาใช้รถโฟล์คสวาเกนและฟอร์ดที่พังแล้วผูกติดกับทุ่นเพื่อลอยน้ำไป พื้นที่ข้างในรถส่วนคนขับและผู้โดยสารจะถูกทำเป็นที่พัก ส่วนข้างบนหลังคารถ เราเจาะรูตรงกลางเพื่อให้สามารถปีนเข้าออกข้างในรถได้ มาโกกล่าวอย่างไรก็ตาม น้องชายของมาโกสองคนไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ และต้องล้มเลิกภารกิจนี้ ไปเนื่องจากทั้งคู่เมาคลื่นอย่างหนัก แต่เหตุการณ์นี้ไม่อาจทำให้มาโกและมาโคลิโนเพื่อนของเขาล้มเลิกภารกิจนี้ได้ การเดินทางด้วยรถยนต์ที่ทำเป็นเรือชั่วคราวแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะทั้งคู่ต้องเผชิญกับคลื่นลมพายุบ่อยครั้ง รวมถึงการที่ต้องเผชิญกับพายุไต้ฝุ่นอีกด้วย และมีอีกครั้งที่พวกเขาไม่สามารถติดต่อกับโลกภายนอกได้เนื่องจากโทรศัพท์มือถือที่เชื่อมต่อกับดาวเทียมของพวกเขาพังในระหว่างการเดินทางอันทรหด มาโกพยายามติดต่อหาน้องชายเพื่อถามถึงอาการของพ่ออยู่เสมอ จนหลังจากเสร็จสิ้นการเดินทางที่ยาวนานถึงสี่เดือน สิ่งแรกที่มาโกต้องการทำก็คือการกลับมาบอกพ่อว่า เขาสามารถทำภารกิจในฝันของพ่อได้แล้ว แต่ปรากฏว่าพ่อของมาโกได้จากโลกนี้ไปโดยที่น้องชายของเขาไม่ได้บอกเรื่องนี้กับเขาเลย เพราะอาจเกรงว่าจะทำให้มาโกต้องสูญเสียกำลังใจในระหว่างการเดินทาง แต่อย่างน้อยการเดินทางข้ามมหาสมุทรที่มีระยะทางกว่า ห้าพัน กิโลเมตรของมาโกและมาโคลิโนก็กลายเป็นตำนานที่ถูกพูดถึงมาจนทุกวันนี้ และทั้งคู่ก็กลายเป็นมนุษย์สองคนแรกที่ใช้รถยนต์ลอยน้ำข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกได้สำเร็จ ตอนนี้ผมภูมิใจอย่างมากที่แสดงให้โลกได้เห็นว่า ความฝันของพ่อผมไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ มาโกกล่าวปิดท้าย เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะ